สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล จะพาเพื่อนๆไปติดตามรับชมเหรียญแปลก ที่เป็นลักษณะรูปวัดตรงนะครับเหรียญแปลกเหรียญนี้จะเป็นเหรียญชนิด1 บาท ของรัชกาลที่ 9 รุ่นเก่าพระเศียรเล็ก รุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ เหรียญแปลกที่ว่าปกติเหรียญ1 บาท จะเป็นรูปวัดทิ่มลงนะครับ เหรียญบาทเหรียญนี้มีความแปลกที่ว่ารูปวัดตรงขึ้น เป็นแบบไหนอย่างไรไปติดตามรับชม ก่อนที่จะไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะครับ ก็ไปชมเหรียญนะครับ เหรียญปกตินะครับ เหรียญปกตินะครับ จะมีรูปวัดทิ่มลงนะครับ รูปวัดทิ่มลงเป็นแบบไหนหมุนไปข้างหลังนะครับ หมุนไปข้างหลังแล้วก็ไปดูข้างหลังนะครับ นี่คือรูปวัดทิ่มลงนะครับ นี่คือเหรียญปกตินะครับ ต่อไปเราจะไปดูเหรียญแปลก รูปวัดตรงนะครับเหรียญแปลกรูปวัดตรงเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ไปติดตามพร้อมกันนะครับ ก็หมุนไปด้านหลังนะครับ หมุนไปด้านหลัง นี่ครับ รูปวัดตรงนะครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูอีกรอบหนึ่ง นี่คือด้านหน้า ด้านหัวนะครับ ต่อไปด้านหลัง ด้านหลังนะครับ ไปดูรูปวัดตรงนะครับ เป็นเหรียญแปลกที่มีลักษณะรูปวัดตรงนะครับ นี่ครับ เหรียญนี้จะเป็นปีพ.ศ. 2557 หลายๆคนหลายๆช่องหลายๆ กลุ่ม เขาเรียกว่าเป็นเหรียญพระเศียรตรง นะครับ เหรียญพระเศียรตรงนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลัง จะเป็นด้านวัด นะครับ ถ้าจะ ไปดูเหรียญพระเศียรตรงนะครับ หมุนไปด้าน หลัง นะครับ นี่ครับจะเป็นเหรียญพระเศียรตรง นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ